วิดีโอการ ReadInfo นะครับ CPU MTK Android นะครับ ด้วยโปรแกรม มิราเคิล เริ่มจากนะครับ เปิดโปรแกรม มิราเคิล ขึ้นมานะครับ ในวิดีโอจะเห็นว่า Error 1 ครั้ง กดโอเคไปครับ ตัวนี้เป็น มิราเคิล Crack นะครับ ก็เลย Error นิดนึงนะครับ CPU เป็น MTK นะครับ เราก็จะเลือกฟังก์ชัน MTK นะครับ เราต้องการที่จะ read info เพื่อดูข้อมูล ดู address นะครับ เราก็ติ๊กที่ read info นะครับ ดูได้ว่า MTK ตัวนี้เป็นเบอร์อะไรนะครับ MTK Android เน้นนะครับว่าเป็น boot 8 นะครับ ติ๊กที่ boot 8เราทำผ่านสาย USB cable นะครับ เราก็เลือกที่ USB cable นะครับ มาที่ MyCom นะครับ คลิกขวาที่ MyCom เลือก Manage นะครับ เลือกที่ Device Manager นะครับ เพื่อที่จะดูว่าเวลาเรากดเข้าโหมดแฟลชนะครับ คอมพิวเตอร์มีการ detect หรือมีการเจอเครื่องจริงไหมนะครับ เป็นการเช็คให้ชัวร์นะครับว่าคอมกับเครื่องเนี่ยเจอกันจริงๆหรือเปล่านะครับหลังจากเช็คดูแล้วแน่ใจแล้วนะครับ ว่าทุกอย่างโอเคนะครับ ก็กด Start Button รอไว้เลยนะฮะที่ตัวโทรศัพท์หรือตัวแท็บเล็ตนะครับจะต้องดับสนิทนะครับ แล้วเราก็จะกด Boot Key หรือกดให้มันเข้าโหมดแฟลชนะครับ แล้วก็เสียบสาย แท็บเล็ตตัวนี้จะเห็นได้ว่ายังไม่ทันเสียบสายนะครับ รูปแบตก็จะขึ้นแล้วนะครับ คือเครื่องไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ ผมจึงต้องกดรีเซ็ตเพื่อเป็นการสั่งเข้าโหมดแฟลชอีกทีนึงนะครับโปรแกรมเจอนะครับ คอมพิวเตอร์ detect นะครับ โปรแกรมก็วิ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมี driver เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าใครยังลง driver ไม่เป็นนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูวิดีโอการลง driver ได้นะครับสำหรับการ info นะครับ จะเห็นได้ว่าบรรทัดบนสุดถ้าใครสังเกตดูนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็น CPU MT 6577 นะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น address พวกนี้จะเป็น address ของแต่ละ partition นะครับ Android ก็จะเป็น address นะครับ 68 03 ตัวครับจบนะครับการ ReadInfo เพื่อดู CPU เป็น MTK เบอร์อะไรนะครับ address เท่าไหร่นะครับ เพื่อจะได้เช็คว่า เครื่องของเราเนี่ย address เท่าไหร่ ไฟล์ที่โหลดมา address เท่าไหร่นะครับ ถ้าไฟล์ที่โหลดมากับเครื่องของเรา address ไม่ตรงกันนะครับ แฟลชโอกาสเข้าน้อยมากครับ โอเคนะครับ เข้าใจตรงนี้นะครับ ก็คือ address ของเครื่องกับ address ของ ROM ที่จะเอามาแฟลชเนี่ย จะต้องตรงกันนะครับ ถึงจะแฟลชเข้านะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ